ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rasmus Højlund นะครับผม Højlund เนี่ยติดฟีเจอร์เขียวครั้งแรกเลยนะแล้วก็มีไม่กี่เวอร์ชันนะแต่ละเวอร์ชันก็อยู่ประมาณเก้าสิบสี่นะเก้าสี่ เก้าสามประมาณนั้นแต่ตัวล่าสุดก็ถือว่าน่าสนใจนะติดฟีเจอร์เขียวนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็น Goal Poacher หมดเลยนะฮะมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเก้าสาม เก้าสี่แหละนะฮะมันก็จะมีเก้าสาม เก้าสี่ส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ในแพ็คที่ที่ต้องใช้เงินซื้อค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็อยู่ในลีกก็ต้องล่ากันไปนะครับผมโอเคแต่ตัวที่ดีที่สุดก็ก็ถ้าโดยรวมก็ดูเป็นตัวเก้าสี่นะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยมันอยู่ในฟีเจอร์เขียวแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีว่ะ เพราะว่ามันมันลุ้นได้แค่สามครั้งนะฮะมันได้แค่สามครั้งแต่ถ้าเทียบกันจริงก็อืมเกมรุกเนี่ยตัว League Selection ดีกว่าหกค่อนข้างเยอะนะดีกว่าหกคือหาช่องดีกว่าหกเลยนะแต่จบสกอร์ตัวล่าสุดดีกว่าสามลูกโหม่งดีกว่าสองก็ถือว่าทดแทนกันได้นะครับผมทดแทนกันได้นะฮะได้สองสั้นมาได้จ่ายบอลมาเป็นโบนัสนิดหน่อยนะครับผมโอเคแต่ความเร็วได้นะความเร็วบวกสี่แต่เสีย speed ต้นลบสามนะครับผมแต่พลังการยิงบวกสามแต่ balance ก็เสียไปเจ็ดนะฮะความดุดันสี่ถ้าโดยรวมก็ถ้าถ้าถ้าพูดถึงความน่าเล่นนะถ้าพูดถึงความน่าเล่นก็ให้ตัวล่าสุดน่าเล่นกว่าฟีเจอร์เขียวเพราะว่ายิงคมกว่าความเร็วดีกว่าแต่ speed ต้นก็อาจจะช้านิดนึงแล้วก็ยิงค่อนข้างแรงนะครับผม stamina เหรอ stamina เท่ากัน aggression สี่นะบวกสี่ความดุดันนะฮะโอเคมันก็น่าเล่นนะตัวล่าสุดน่าเล่นแต่ว่าตัว League Selection น่าเล่นไหมก็น่าเล่นเหมือนกันนะหาช่องดีหาช่องดี speed ต้นดี balance ดีนะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยจบสกอร์คมโหม่งได้ speed ดีแล้วก็พลังการยิงนะครับผมมีแข็งแกร่งมานิดหน่อยถือว่าตัวล่าสุดน่าเล่นกว่านะผมว่านะถ้าส่วนตัวนะนะตัวล่าสุดน่าเล่นกว่านะอยู่ที่ skill ว่าจะชอบแบบไหนเพราะว่าตัว League Selection เนี่ยมันเพิ่ม skill ได้นะเพิ่ม skill ได้แต่ตัวล่าสุดเพิ่มไม่ได้เพราะว่าเป็นฟีเจอร์เขียวห้ามเพิ่มห้ามอัพก็คือพร้อมเล่นอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้และตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะนะโอเคตัวล่าสุดยิงคมสุดแล้วนะตัวล่าสุดยิงคมสุดแล้วยิงคมยิงแรงนะครับผมโอเคโอเคเฮ้ยตัวนี้ยิงคมกว่านะยิงคมกว่าหาช่องดีกว่าแต่องค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างสู้ตัวล่าสุดไม่ได้อย่างเช่นครองบอลอย่างเช่นลูกโหม่งอย่างเช่นความเร็วอย่างเช่นพลังการยิงแข็งแกร่ง stamina มันก็ห่างเยอะอะ <laughs> นะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความคมคือตัวตัวเอ่ ทีมเนี้ยดีกว่านะอาตาลันต้าดีกว่านะทั้งหาช่องดีทั้งยิงคมกว่า แต่ความหลากหลายมันมันน้อยมันน้อยนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคฮอยลุนฮอยลุนนะฮะก็เป็นตัวล่าสุดที่ดีที่สุดนะครับผมที่ไม่ใช่ว่าดีสุดหรอกน่าเล่นที่สุดนะฮะน่าเล่นที่สุดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.